สุดเหียงละคะแม่ ฮะ
เรื่องเอาปุ่มใส่ขางบอก
นี่แหละ
แต่มันย้อนลงข้างเดียวเลย เปิ้ลมันต้องลงข้างนี้เพราะว่ามันเบียดมาข้างนี้
นางกำลังช่วยกันนะคะ ออกไอเดีย ชุด
มาหุบข้างนี้นะเปิ้ลมาใต้ตรงนี้
นี่คุณแม่เปิ้ลนะคะ อันนี้คุณแม่บรรเย็นค่ะ
น้องพับพี
ยังไม่ลงตัวนะคะ
สูบเข้าตรงนี้ยาง
ดีไซน์แล้วดีไซน์อีก
เปิ้ลจะเอาส่งไปข้างหลังนิดนึงค่ะค่ะ
มัน modern มากๆเลยค่ะคุณแม่ค่ะ
โอ้ยดัดจริตมาก นี่ทำไมพูดดัดจริตมากเลยนี่ก็จะรู้ว่าเราเป็นกะหรี่นะลูก
ใช่ไหมคะคุณแม่
ใช่แล้วก็
คุณแม่จะมาต้องตัดสินคนจากการแต่งตัวคะ
โอ้ยเขาบอกว่าเนาะ สำเนียงสอภาษากิริยาสอสกุล เราต้องราชนิกูลแค่นั้นนะลูก
ทำไมต้องเบะปากสระอิล่ะคะคุณแม่น่ะ
โอเคไหม อยู่นะไม่อยู่กุสกายคิกมือเลยนะ
เหมือนที่สกายคิดขัวเมื่อกี้เหรอคุณแม่
มันอยู่แบบสุพัฒนี
คุณแม่ตรงคอมันจะเยอะไปไหม สร้อยอ่ะ
เอาตัวนี้ออกเนี่ย
เออหนูว่ามันจะเยอะไป
เยอะ เอาตัวดำๆนี่ออก
เอาไว้
ก็ยังไม่ได้ออกเฉยๆ
เสื่องตากัน
แต่จริงๆปลอกแขนมันจะมีผ้าแบบนี้ไงดี
อ๋อ
ใช่ค่ะปลอกแขนมันจะมีผ้ากระโปรงแบบนี้นะ โอเคไหมดี
เออ นี่แหละคุณแม่ได้
เปิ้ลมันจะหัวดวนนะเปิ้ล
หัวดวนคืออะไรคะแม่ <laughs> มันจะดวลเพลงกันบ่ โอเค
ได้
number one ค่ะคุณแม่ คุณแม่เป็นไอเดียเจ๋งมากเลยค่ะ
ดีดัดจริตมากแม่บอกแล้วว่าอย่าดัดจริต
<laughs>
ต้องโชว์นี่ไหม
เออ ไม่แม่เพราะว่าเราอ๋อเออถูกแล้วใช่อย่างนั้นน่ะดวลอีกแล้ว